ผมไม่ได้พูดเล่นนี่เรื่องจริง พี่ดูดิ นี่ครับเฉพาะตาอย่างเดียว <laughs> พี่ดู พี่ดูดิไอสัตว์ นะครับมันทำอะไรของมันเนี่ย นะครับดูดิเฉพาะดวงตาอย่างเดียวอ่ะ ไอสัตว์ มันดูสตาจนเป็นแบบนี้ จริงๆผมไม่ได้พูดเล่นเนี่ยนะครับผมไม่ได้พูดเล่นเลยพี่ดูเนี่ยดูเฉพาะตามันนะไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ได้โกหกนะพี่ดูตาเนี่ยนะครับ พี่ดูตามันเนี่ย มันไม่ไหวแล้วตามันค้ำหมดแล้วอ่ะพี่ ผมบอกมาแล้วว่าดูดแล้วมึงมึงดูดเสร็จมึงนอนบ้างนะครับมึงเล่นแบบนี้ไม่ไหวนะ นะครับดูเนี่ยพี่ดูตามันเนี่ยนะครับ เฮ้ยนี่มันเยอะไปแล้วนะ กูยังไม่ขนาดนี้เลยนะมึงมึงเยอะไปนะ นะครับโอ้ไม่ไหวนะอย่างนี้ไม่ไหวนะ นะครับโอ้โหตายเลยถ้ามึงเล่นแล้วมึงมึงขนาดนี้แล้วมึงไปไม่ได้แล้วมึงจะตายเอานะไอ้เต๋อ